และนี่ก็คือการทำเล็บในราคาประหยัดนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นการทำเล็บที่ถูกมากๆ ไม่ถึง 20 บาท คุณก็สามารถมีเล็บที่สวยแบบนี้ได้นะคะ โดยไม่ต้องพึ่งร้านเลยนะคะทุกคน อยากรู้ใช่ไหมทำยังไงก็ไปดูในคลิปกันดีกว่าค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้เจอกับฟ้านะคะ ฝนตกบอกเลยว่าเซ็งมากๆเลยนะคะ ตอนแรกแดดแรงมาก คือแสงเสริมคือเข้าแบบดีมากแม่ แต่ว่าตอนนี้คือแบบอะไรฝนตกแล้วจ้า อ่ะทุกคนอย่ารอช้าวันนี้ฟ้ามี item สำหรับผู้หญิงนะคะ มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันเองนะคะ บอกได้เลยว่า item นี้ทำให้ผู้หญิงสวยได้นะคะ และในราคางบประหยัดนะจ๊ะ อ่ะทุกคนอย่ารอช้านั่นก็คือ นี่ค่ะทุกคนมันคือพัสดุนั่นเองนะคะ คือฟ้าสั่งมาจากใน Shopee นะคะ มันก็คืออะไรเรามาแกะดูสิถุงเราต้องทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมานั่งตัดเติดอะไรอย่างนี้แอลกอฮอล์คือลงฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วจ้ะมานั่นก็คือนี่เลยค่ะทุกคน นี่เลยนี่เลยอุ้ย เยอะมาก มันก็คือเล็บปลอมนั่นเองนะคะฟ้าสั่งมาคือแบบเยอะมากค่ะ นี่เลย ฟ้าสั่งมาหลายลายมากเลยทุกคน ถ้ามีเสียงฝนเข้าก็ขออภัยด้วยนะคะ
Okay.
ฟ้าสั่งมาทั้งหมด 13 กล่องนะคะ กล่องนะคะ กล่องนะคะ
Okay.
เพราะว่าอยากจะทำเล็บมากๆ เพราะฟ้าเคยไปทำเล็บที่ร้านแล้ว คือฟ้าเป็นคนที่หน้าเล็บบางมากๆ แล้วเวลาเขาตะไบไปทีนึงคือแบบตอนเนี้ยเล็บฟ้าอ่อนแอมากๆเลยทุกคน พอสีเล็บฟ้าหลุดออกหมดใช่ปะเล็บฟ้าฉีกเป็น2แผ่น กลายเป็นว่าเล็บมันดูแบบแย่มากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นฟ้าเลยหยุดการทำเล็บที่ร้านนะคะ ฟ้าเลยอยากจะมาทำเล็บเองที่บ้าน แล้วโดยที่ไม่ต้องตะไบหน้าเล็บ แล้วก็จะมีเล็บสวยได้เองเลยนะคะ นี่เลยทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าทำอะไรยังไงบ้าง และมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ คือนี่เลยเล็บปลอมนะคะเราจะได้เล็บแบบไหนอะไรยังไงเราก็ไปเลือกซื้อได้นะคะ ฟ้าซื้อมาราคาที่ถูกมากๆ แต่สั่งจากประเทศจีนนะ อยู่ที่ราคากล่องละประมาณ 16 17 18 19 บาทประมาณนี้ไม่เกิน 20 บาททุกคนคือแบบคุ้มมากแล้วดูแพ็กเกจดีคือแบบอ่ะดีมากๆนะคะ ต่อไปก็คือกาวนะคะอันนี้คือเป็นกาวสำหรับติดเล็บปลอม ติดเล็บ PVC อะไรได้หมดเลยนะจ๊ะเขาบอกว่ากาวนี้คือเหนียวมากๆเนาะ อันนี้จะเตรียมเพิ่มเติมก็ได้หรือจะไม่เตรียมเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ก็จะมีพวกตะไบเล็บนะคะแล้วก็กรรไกรตัดเล็บนะคะ อันนี้เป็นกรรไกรตัดเล็บปลอมก็ได้ตัดเล็บ PVC ก็ได้นะคะ เผื่อไว้เผื่อแบบมันยาวเกินไปแล้วก็สามารถตัดได้หรือตะไบออกได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วในกล่องนี้คือสามารถทำได้เลย เพราะเขามีกาวมาให้ด้วยนะคะ กล่องนึงนะคะเขาจะให้เล็บมา 24 เล็บเนาะแล้วก็เลือกไซส์ได้เลยนะในเล็บนี้ นี่ก็เป็นกาวน้ำนะคะ เป็นกาวแบบใสๆฟ้าทำเล็บสีนูดนะคะ จริงๆแล้วฟ้าคิดว่า การทำเล็บเองที่บ้านอะคือดีอย่างหนึ่งประหยัดด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมทุกคนก็เลยแบบว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องระมัดระวังตัวเองหน่อยเนาะแล้วก็จากการทำเล็บเองที่บ้านได้สวยได้ในราคาประหยัดนั่นเองเนาะขั้นตอนแรกเราต้องทำการเลือกขนาดเล็บก่อนนะคะ โดยการที่เราต้องแบบว่าทาบเล็บเนาะฟ้าเป็นคนที่หน้าเล็บคือเล็กนะแบบเป็นน้องน้อยเลยอะแล้วเลือกขนาดเล็บอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน อันนี้คือด้านบน อันนี้คือด้านที่เราต้องวัดนะคะเราก็เลือกดูว่าอันไหนเหมาะกับเรา เราก็จะทาบแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็จะดูขอบข้างๆว่า มันเกินหรือเปล่า มันอะไรหรือเปล่า เราก็จะได้เล็บหนึ่งเล็บแล้วค่ะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง10นิ้วเลยนะคะ พอเราเลือกเล็บเสร็จใช่ไหมทุกคน ฟ้าก็จะมาเรียงแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราจะติดก็จะติดง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ มาเรามาเริ่มบรรเลงกันดีกว่าเนาะ จริงๆอ่ะทุกคนเราสามารถใช้กาวที่เขาให้มาก็ได้นะคะ หรือจะซื้อเองก็ได้เนาะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบเจลแบบนี้ก็จะเป็นแบบน้ำนะคะ เราก็จะทำการเอากาวใส่ในเล็บตรงนี้เลยนะคะ ตรงฐานเล็บตรงนี้เลย ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปนะทุกคน ใส่แบบพอดีพอดีนะคะ แล้วเราก็ทำการทาบอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ๆกดๆเขานะคะ เสร็จแล้วเราก็กดแบบนี้ประมาณสัก10วิได้ปะแบบให้มันติดอะแล้วก็ค่อยกดนะคะ ฟ้าลองด้วย ไม่เป็นใจเลยเนี่ย <laughs> นี่เลยทุกคน แล้วก็กดอย่างนี้เลยนะคะ กดไป กดไป กดไล่ลม อุ๊ย กาวติดมือ <laughs> ถ้าใส่กาวเยอะจนเกินไปอาจจะเลอะได้นะทุกคน อันนี้ฟ้าก็มีแบบเลอะมาแล้วนะ <laughs> คือเพิ่งทำเล็บเองเป็นครั้งแรกไง มันก็ต้องเป็นอะไรแบบว่าลำบากยากเย็นแสนเข็ญหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะทุกคน เห็นปะเห็นปะ เราได้เล็บนิ้วก้อยแล้ว มีความรู้สึกว่า อุ้ย จริตเล็บก็จะมาแล้วจ้ะ
Okay.
<laughs> เราก็จะทำเล็บแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งหมด10นิ้วนะคะ จริงๆแล้วทุกคนเราอ่ะควรที่จะแบบว่าใส่กาวให้มันพอดีพอดีใช่ป่ะ แล้วก็ไล่ลมออกให้หมด ถ้าเราไล่ลมออกไม่หมดใช่ไหม เวลาน้ำเข้าไปขังใช่ป่ะ มันจะทำให้เป็นเชื้อราในเล็บได้นะคะ เราต้องระวังในส่วนของข้อนี้ด้วยนะ แล้วมันก็จะแบบว่าลำบากในการรักษาเนาะ เห็นปะ ฟ้าทำสีนูนะคะทุกคน เลยสีมันไม่ค่อยฉูดฉาดมากจนเกินไปนะ ก็ดี ทุกคนเล็บข้างนี้ฟ้าแบบใส่ผิดอะ <laughs> คือผิดตรงที่ว่าเราอะไม่ได้เอาชิดโคนจนเกินไปอะคือมันแบบเว้นช่องนี้ไปนิดนึงอะมันเลยทำให้แบบ เล็บไม่สวยอะแต่มันก็ได้อยู่ปะมองเผินๆมันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แหละ เนี่ยค่ะทุกคนเล็บที่ฟ้าต่อเสร็จแล้วข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะอะ เป็นคนที่ไม่เคยไว้เล็บยาวได้เลยนะคะ เพราะสุขภาพเล็บไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เวลาเล็บเริ่มยาว เล็บก็จะอ่อน แล้วก็จะฉีกเป็น2แผ่น อันนี้ก็คือตอบโจทย์ของฟ้าเลยค่ะ ดูดิ มันทำให้มือดูแบบยาวขึ้นด้วยนะ แบบการที่เล็บยาวแล้วมือมันดูยาวขึ้นด้วย ถ้าเทียบกับเล็บข้างนี้แล้วเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนเล็บเด็กเลยทุกคน เล็บแบบน้องน้อยมากอ่ะเล็บคือไม่สวยเลยนะคะ แล้วฟ้าเป็นคนที่ตัดสั้นมาโดยตลอด เพราะรู้ตัวว่าเล็บไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ก็ เทียบให้ดู เป็นไง เดี๋ยวขอตัวทำไปข้างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาจ้ะนี่ก็เป็นเล็บที่ฟ้าติดทั้งหมด10เล็บนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบ เป็นแบบว่าเป็นการติดเล็บครั้งแรกในชีวิตฟ้าเลยนะเพราะปกติแล้วเวลาฟ้าทำเล็บนะคะฟ้าก็จะแค่ทาสีเจลใช่ไหมทุกคนก็เป็นแบบว่าฟ้าคิดว่ามันประหยัดมากๆเลยนะในราคาที่ไม่ถึง20 บาทฟ้าเพิ่งไปดูราคามานะคะที่ฟ้าซื้อเล็บมาทั้งหมดอะก็คือกล่องละ15 บาทนะคะบางกล่องก็18 บาทคือราคาคือไม่เกิน20 บาทเลยค่ะทุกคนแล้วคุณภาพเล็บอะเหมือนเราติดเล็บ PVC เลยอะแบบดีมากอะเราสามารถทำเล็บเองได้ง่ายๆแบบสมมติเราเบื่อเล็บอันนี้แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นอื่นก็ได้เว้ยแกนี่คือข้อดีของเขาแต่ข้อเสียคือทำเล็บเองใช่ปะอาจจะแบบว่าทำไม่ค่อยสวยมากอย่างเช่นเล็บฟ้าเนี่ยคือแบบกาวอ่ะมันไปเปิดตรงเนี้ยเปิดหน้าเล็บตรงเนี้ยทุกคนแล้วเป็นแบบว่าอ่ะการทำเล็บครั้งแรกของฟ้าเนาะมันก็ต้องมีผิดพลาดอะไรกันบ้างนะคะจะให้มันเนียบเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมทุกคนและนี่นะคะทุกคนก็ทำเล็บในราคาประหยัดของเรานะคะแล้วก็สวยได้ง่ายๆนะและเป็นการไว้เล็บยาวครั้งแรกในชีวิตของฟ้านะคะเราจะแบบใช้ชีวิตประจำวันได้หรือเปล่าขนาดแค่จับเล็บยังทุลักทุเลเลยทุกคนการพิมพ์โทรศัพท์ก็ต้องแบบเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งให้นะคะแล้วฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดแล้วก็แต่คลิปวิดีโอหน้าถ้าอยากจะเปลี่ยนเล็บเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะว่าเอาเล็บออกยังไงอย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอหน้าฟ้าด้วยนะจ๊ะโอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ